ในช่วงเดือนกันยายนของปี 2014 นะครับ มันก็ได้มีกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งได้ขึ้นรถเมล์ไปเพื่อหวังจะไปทำการประท้วงอะไรสักอย่าง แต่แล้วเมื่อพวกเขายังไปไม่ถึงจุดหมายเลยนะครับ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับทั้ง 43 คนครับ ที่ในเวลาต่อมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคนมาสืบเสาะอะไรเกี่ยวกับเรื่องนักเรียนพวกนี้นะครับ ก็ไม่มีใครหาตัวพวกเขาเจอเลย และไอคนที่มาสืบเสาะเหล่านั้นเนี่ยบางทีก็มีอันเป็นไปตายไปทีละคนสองคนด้วยนะครับ คือแบบนี่มันเป็นอะไรกันล่ะ มันเป็นเรื่องราวทางไสยศาสตร์ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวลักพาตัวอะไรอย่างนั้นอีกแล้วหรือมันจะเป็นเรื่องของหลุมมิติเวลานะครับผมแอดก็จะขอพาเพื่อนๆมาฟังกันเลยดีกว่า กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ รายการสำหรับคนที่ชอบเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกนะครับผม โดยถ้าจะเริ่มต้นเรื่องนี้เนี่ยแอดก็จะขอเริ่มจากคดีสลดที่เพิ่งได้เกิดขึ้นมาไม่นานเมื่อปี 2022 นี้เองนะครับผม ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีนักข่าวคนหนึ่งชื่อเฟรดิตโรมันที่ประเทศเม็กซิโกนะครับเขาก็ได้โดนคนร้ายน่ะขับเอารถมอเตอร์ไซค์มาบุกประกบรถตัวเขาเองหลังจากนั้นก็ยื่นบ้องตะกั่วมานะครับ กดปุ่ม shutdown นักข่าวคนนั้นเลยครับ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผู้คนก็ได้มีการตีความไปว่านักข่าวคนนี้เนี่ยเขาอาจจะมีการเกี่ยวข้องอะไรกับการลักลอบค้าแป้ง หรือว่ามันเป็นการแก้แค้นกันระหว่างอริในหมู่มาเฟียอะไรกันแบบนี้หรือเปล่านะครับผม หากแต่ว่าพอผู้คนได้ลองสืบเสาะเรื่องนี้ไปเนี่ย ผู้คนนะครับก็ได้ไปเห็นกับเรื่องราวประหลาดอันหนึ่งที่นักข่าวคนนี้เขาได้ทำมาไม่นานก่อนที่ระบบของเขาเนี่ยจะตัดไปนะครับผม ก็คือเหมือนกับว่าไม่นานมาก่อนหน้านั้นเนี่ยนักข่าวผู้นี้นะครับก็ได้ไปเขียนข่าวเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักเรียนกว่า 43 คนเมื่อกว่า 8 ปีที่แล้วยังไงล่ะ ที่ไอ้ข่าวนี้นะครับก็ว่ากันว่าถ้าหากใครเข้าไปยุ่งเนี่ยอยู่ๆก็มักจะมีอันเป็นไปตลอดเลยนะครับผมและนักข่าวคนนี้เนี่ยก็เป็นรายล่าสุดที่ได้พึ่งระบบตัดไปแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยนั่นเองนะครับ โดยเหตุการณ์การหายตัวไปของนักเรียน 43 คนนั้นนะครับ มันจะมีชื่อที่แปลเป็นไทยประมาณว่าการหายตัวที่อีกัวล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอีกัวล่าเนี่ยมันก็เป็นชื่อเมืองเมืองหนึ่งอย่างเม็กซิโกนะครับผม ที่เรื่องมันก็มีอยู่ว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณเดือนกันยายนของปี 2014 นะครับผม ตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ได้มีนักศึกษาอย่างเยอะเลย จากวิทยาลัยครูของเมืองอีกัวล่านะครับ ที่พวกเขาเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจกับรูปแบบการปฏิรูปการศึกษาของรัฐบาลเม็กซิโกในยุคนั้นนะครับผมที่แบบรัฐบาลจะประหยัดงบไม่เอาเงินมาช่วยคนมีการศึกษาอะไรแบบเนี้ยพวกนักศึกษาเหล่านี้ก็ไม่พอใจสิว่าทำไมกัน รัฐบาลถึงได้เห็นการศึกษาของคนในชาติมันด้อยไปกว่าสิ่งอื่นที่รัฐบาลจะทำเลยเหรอพวกเขาก็เลยได้เดินทางไปยังเมืองหลวงของเม็กซิโกก็คือกรุงเม็กซิโกซิตี้นี่แหละ เพื่อจะทำการประท้วงในครั้งนี้นะครับผม โดยวิธีการในการเดินทางไปของพวกเขาเนี่ยก็คือเขานะครับจะไปฉกรถบัสจากการคมนาคมท้องถิ่นมานะหลังจากนั้นนะครับก็จะขับรถบัสเนี่ยให้พุ่งตรงไปยังเมืองหลวงเนี่ยแหละครับผมซึ่งไอการไปฉกรถขสมก.มาเนี่ยนะครับฟังดูแล้วมันเหมือนจะเป็นการกระทำที่ค่อนข้างป่าเถื่อนและบาบาเลียนไปนิดนึงนะแต่หลังจากที่แอดพอไปหาข้อมูลมาดูนะครับก็เหมือนกับว่าไอเรื่องการฉกรถบัสในเม็กซิโกไปเพื่อทำการประท้วงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ปกติของบ้านเขานะครับผมก็คือทำกันจนกระทั่งพอมีคนจะมาเอารถบัสไปจากขสมกนะครับขสมกเอาอีกแล้วเหรอแล้วก็ปล่อยรถให้เขาไปพวกนั้นโดยที่ไม่อยากมีเรื่องอะไรนะครับผมและเอาจริงๆเวลาส่วนใหญ่ที่พวกเขาจะฉกรถไปเนี่ยมันก็จะเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มซึ่งก็เป็นเวลาที่ขสมกเขาก็ไม่เอารถไปปฏิบัติการอะไรที่ไหนแล้วเนอะซึ่งอันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันมีทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับพวกขสมกกับเหล่ากลุ่มนักเรียนอะไรด้วยหรือเปล่านะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเช่นเดียวกับครั้งนั้นแหละครับผมที่เมื่อเวลาสักประมาณ 3 ทุ่มกว่าๆเนี่ยกลุ่มนักศึกษาเหล่านั้นนะครับก็ได้ไปจกรถเมล์ออกไปเป็นขบวนใหญ่ๆ 2-3 คันเลยเพื่อจะมุ่งหน้าไปยังทางทิศเหนือเพื่อไปสู่เมืองหลวงเนี่ยแหละครับหากแต่ว่าเมื่อก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปถึงทางหลวงหมายเลข 51 ของเมืองนะครับผม อยู่ๆเนี่ยมันก็มีรถของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ขับไล่ตามรถเมล์ที่ออกมาประท้วงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะครับผมแล้วประเด็นก็คือไม่ได้ขับมาแบบสกัดกั้นแบบธรรมดาด้วยนะแต่มันจะเป็นการขับแบบขับตามหลังรถเมล์เสร็จแล้วก็ยื่นบ้องตะกั่วมานะครับสอยสอยสอยยิงเข้าไปที่ตัวรถเมล์ราวกับตำรวจไล่จับผู้ร้ายอะไรประมาณนั้นเลยซึ่งว่ากันว่าผลจากการไล่สอยรถเมล์ในครั้งนี้นะครับมันก็ได้ทำให้นักเรียนประมาณ 2-3 คนในนั้นเนี่ยได้เครื่องดับไปโดยทันด่วนเลยครับผมทำให้คณะรถเมล์ของโรงเรียนเนี่ยจำเป็นจะต้องเร่งฝีเท้าเพื่อขับหนีรถตำรวจนะครับหากแต่ว่าพอขับจะไปถึงตรงสี่แยกด้านหน้านะครับมันก็มีรถตำรวจอีกประมาณ 2-3 คันน่ะได้แล่นมาขวางทางพวกเขาและเพื่อไม่ให้พวกเขาได้ไปไหนต่อนะครับซึ่งในช่วงเวลานั้นเองแหละนักเรียนก็เหมือนกับจะทนไม่ไหวแล้วครับก็จอดรถเมล์แล้วก็เปิดประตูลงไปทำการปะทะกับกลุ่มตำรวจอยู่นิดหน่อยครับบอกให้ตำรวจเนี่ยได้เปิดทางไปคือนักศึกษาในตอนนั้นเขาก็แบบหยิบทุกอย่างที่เขาจะมีได้ในมือไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกหรือว่าหินอะไรนะครับเคลื่องไปที่รถตำรวจที่มาขวางทางอยู่นะเพื่อหวังจะให้ตำรวจนะเบิกทางให้พวกเขาได้ไปประท้วงกันนะครับผมซึ่งก็เหลือเชื่อครับว่าพอเขาทำอะไรแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยรถตำรวจที่ขวางอยู่นะครับอยู่ๆก็หลีกทางให้นักเรียนต่างๆเนี่ยได้ขับรถเมล์ไปต่อตรงไปยังทางหลวงหมายเลข51ที่เขาได้ตั้งใจเอาไว้จริงๆเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหล่านักเรียนก็คงจะดีใจมากว่าเนี่ยถ้าหากพวกเราร่วมมือกันนะเราก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคอะไรไปได้แบบนี้เลย แต่ว่าสิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็คือพอหลังจากที่ตำรวจกลุ่มแรกเนี่ยนะครับได้หลบพวกเขาไปแล้วใช่ไหม พวกเขาก็ดันมาเจอกับตำรวจอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่คราวนี้ขับรถมาเป็นกลุ่มใหญ่มากกว่าเดิมอีกครับมาปิดกั้นตรงหน้าที่ขึ้นทางหลวงของพวกเขาคือเหมือนกับว่าไอการที่ตำรวจได้ไปปิดกั้นพวกเขาในครั้งแรกเนี่ยก็เพื่อจะให้ตำรวจในจุดนี้แหละครับได้มาเตรียมการอะไรบางอย่างอย่างตรงนี้ให้พร้อมเสียก่อนก่อนที่จะปล่อยนักเรียนเข้ามาแล้วก็เหมือนกับปิดประตูตีแมวเนี่ยคือปิดดักทั้งหน้าดักทั้งหลังเลยนะครับผมซึ่งเมื่อนักเรียนโดนกลุ่มตำรวจได้ดักแบบนี้เนี่ยพวกเขาก็ทำเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือจอดรถเมล์หลังจากนั้นก็ลงไปบวกกับตำรวจด้วยแบบ ทุกอย่างสารพันที่หาได้ในมือนะครับผมก็เคลี้ยงเคลี้ยงเคลี้ยงไปครับผมหากแต่ว่าเขาลืมไปแล้วหรือว่าสิ่งที่ตำรวจมีนะมันไม่ใช่ขวดน้ำพลาสติกกับก้อนหินนะครับผมพอเขาเคลี้ยงเครื่องอะไรไปใช่ไหมพวกเขาก็ได้รับการสวนกลับมาที่รุนแรงอย่างมากของตำรวจเลยก็คือเหมือนกับว่ารอบนี้เนี่ยตำรวจจะไม่อยู่เฉยๆให้นักศึกษาได้เคลี้ยงเลยนะตำรวจก็ควักบ้องตะกั่วมานะครับแจกโปรโมชั่นกันแบบไม่ยั้งเลยครับทำให้นักเรียนต่างๆที่มาประท้วงกว่า100คนเนี่ย ล้มกันระนาวเลยนะครับผมหรือบางคนเนี่ยก็แตกกระเจิงเกลี้ยงแบบเหมือนกลุ่มแมงวันที่มันตอมก้อนครี่อยู่แล้วเวลามีคนเอามือปัดๆแล้วมันฟุ้งออกไปอย่างนั้นนะครับคือนั่นแหละวุ่นวายอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมวิ่งหนีเข้าป่งเข้าป่าเข้าดงอะไรกันไปส่วนพวกนักเรียนที่ไม่ได้โดนลูกตะกั่วหรือว่าไม่ได้กระเจิงเข้าป่าไปนะครับพวกเขาเนี่ยก็ทำการหมอบลงกับพื้นดินโดยหวังว่าตำรวจเนี่ยจะเห็นใจว่าพวกเขายอมแพ้อะไรแบบนี้แล้วจะปล่อยเขาไปนะครับหากแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือเหลือคาดครับพวกตำรวจเนี่ยก็ได้เก็บบ้องตะกั่วไปแล้วก็พุ่งตรงเข้าไปยังกลุ่มนักเรียนที่ได้หมอบวางอยู่ที่พื้นนะหลังจากนั้นนะครับก็ไปชาร์จเตะอัดเขาราวกับลูกหนังลูกฟุตบอลอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมคือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตำรวจจะต้องทำอะไรที่โหดร้ายแบบนั้นด้วยนะครับผม และนอกจากนั้นเองไอ้ความวุ่นวายในครั้งนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีผู้บริสุทธิ์ที่ไหนนะครับต้องมาซีม่องเท่งไปแบบไม่รับรู้ด้วยคือเหมือนกับว่ามันจะมีรถเมล์กับรถแท็กซี่หนึ่งคันน่ะได้ขับตามมาแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับคือพวกเขาไม่ได้มาร่วมประท้วงอะไรด้วยเลยเพียงแค่จะมาใช้ถนนสายเดียวกันเท่านั้นเองแต่ตำรวจเนี่ยก็คงจะเข้าใจผิดคิดว่าพวกรถเมล์กับรถแท็กซี่นั้นเนี่ยเป็นพวกเดียวกันนะครับตำรวจก็เลยนะสอยไม่ยั้งเลยที่ผลก็คือเสียงตึ้งตึงตึงตึงมันก็ดังออกมาจาก2รถคันนั้นแบบเพียบเลยนะครับผมซึ่งไอเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนมากแล้วแต่ละสื่อเนี่ยก็จะพูดไม่เหมือนกันเลยนะครับคือเหมือนมันจะมีพยานพบเห็นเหตุการณ์อะไรน้อยมากมั้งแล้วพอแอดไปอ่านข่าวในบางที่นะมันก็พูดขัดกันกับบางที่ด้วยนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่าเราก็จะพยายามเรียบเรียงเรื่องราวมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันแบบง่ายๆแบบเหตุการณ์1 2 3ก็แล้วกันนะครับผม ก็เริ่มตั้งแต่เหตุการณ์แรกครับก็คือเมื่อหลังจากที่ตำรวจได้บวกพวกนักเรียนอะไรจนสาแก่ใจพวกเขาแล้วใช่ไหมเหล่านักเรียนต่างๆนะครับก็ได้ถูกตำรวจเนี่ยจับแยกตัวไปให้เจ้าหน้าที่ทหารนะครับสอบปากคำอะไรประมาณนั้นซึ่งอันนี้ถ้าใครสงสัยว่าแล้วทำไมทหารถึงต้องเป็นคนมาสอบสวนเรื่องนี้แล้วอยู่ๆทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรด้วยเนี่ย แอดก็ขอตะไอประเด็นนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะเดี๋ยวไอการที่ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องแบบนี้เนี่ยมันจะไปโยงใยเข้ากับทฤษฎีในการหายตัวไปของกลุ่มนักเรียนเหล่านี้นะครับผมแต่เอาเป็นว่าจากปากคำของนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่เขาได้โดนทหารลากไปสอบสวนนะครับเขาก็ได้ออกมาเล่าว่ามันจะเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเลยนะครับผมเพราะทหารเหล่านี้เวลาเขาจะสอบสวนนักเรียนใช่ไหมเขาจะใช้วิธีการสอบสวนแบบเหมือนนักเรียนเป็นอาชญากรสงครามอะไรแบบนั้นเลยล่ะคือโหดมากปุ๊กปากเลยนะครับมีเลือดทรงเลือดซิบอะไรกันด้วยแล้วประเด็นก็คือพอพวกเขามีเลือดทรงเลือดซิบไม่ว่าจะจากที่แบบต่อสู้กับตำรวจมาหรือว่าโดนทหารปุ๊กปากอะไรมานะครับพวกเขาเนี่ยก็โดนปล่อยทิ้งไว้อยู่ในห้องสอบสวนนั่นน่ะแล้วก็ไม่มีการเร่งรีบจะไปโทรรถพยาบาลหรือว่าอะไรให้มาช่วยเหลือรักษาคนเหล่านั้นเลยนะครับและนอกจากนั้นเองมันก็ยังมีเรื่องราวถึงนักเรียนบางคนน่ะที่ได้โดนสอบปากคำครั้งที่แบบไอ้กรามตรงปากของเขานะครับมันได้หลุดออกไปแล้วคือเหมือนกับเขาจะไปสู้โจมตีอะไรกับตำรวจตอนนั้นน่ะที่มันทำให้เขาได้บาดเจ็บขนาดกรามหลุดไปแล้วพูดจะไม่ได้ยังไงล่ะพวกเขานะครับก็ยังโดนจับมาเค้นสอบสวนอะไรอยู่หากแต่ว่าไอ้กลุ่มนักเรียนที่ได้โดนจับไปสอบสวนในครั้งนั้นเนี่ยก็ยังนับว่าโชคดีมากนะครับถ้าหากจะเทียบกับนักเรียนอีก2กลุ่มถัดมาก็คือ 1. กลุ่มที่ถูกอยู่ๆก็พบว่ากลายเป็นซากศพในบริเวณป่าไปแล้วนะครับผมที่ร่างกายของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเป็นซากศพธรรมดาด้วยนะแต่มันจะมีร่องรอยของการถูกทรมานอย่างเยอะแยะเลยก่อนโดนกดชัตดาวน์ไปนะครับซึ่งมันก็จะเป็นอะไรที่แบบน่าอุจจาตามากอย่างเช่นโดนถลกหนังให้หลุดออกมาทั้งเป็นหรือว่าบริเวณรูทวารต่างๆของพวกเขาที่อยู่บนหน้าไม่ว่าจะเป็นหูตาปากจมูกอะไรเนี่ยมันก็จะมีการดึงไอ้สิ่งของที่อยู่ในนั้นน่ะออกไปหมดเลยนะครับคือตาโบลิ้นไม่มีอะไรว่างั้นเถอะซึ่งมันก็จะเป็นการสังหารอะไรที่แบบโหดเหี้ยมมากแล้วก็ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องทำอะไรแบบนี้นะครับหากแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นปริศนามากที่สุดก็คือ กลุ่มของนักเรียน 43 คนจากบรรดา100 กว่าคนที่ได้ขึ้นรถไปประท้วงนั่นน่ะสิที่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้จบลงไปนะครับ มันก็ ไม่ได้มีใครเห็นพวกนักเรียนเหล่านั้นอีกเลยนะครับผมจะมีก็แต่ทฤษฎีที่ผู้คนบอกว่าไอ้กลุ่มนักเรียน 43 คนนั้นเนี่ยเขาได้หายไปไหนนะครับผมซึ่งไอ้ทฤษฎีที่ได้ถูกกล่าวขานกันมากที่สุดเนี่ยก็คือพวกนักเรียนเหล่านั้นพอหลังจากเจอการปะทะกับตำรวจใช่ไหมพวกเขาเนี่ยก็โดนตำรวจจับได้เสร็จแล้วตำรวจก็ยัดนักเรียนจำนวน 43 คนเนี่ยให้ขึ้นรถเมล์คันที่พวกเขาได้ขนมาคันหนึ่งไปหลังจากนั้นนะครับก็ขนย้ายนักเรียนออกไปยังนอกเมืองเพื่อไปหากับพวกกลุ่มพ่อค้าแป้งเม็กซิโกกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่า Guerreros Unidos นะครับผมที่ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับกลุ่มพ่อค้าขายแป้งขาใหญ่ประจำถิ่นเลยซึ่งพอหลังจากที่ตำรวจได้นำเอากลุ่มนักเรียนเหล่านี้มาส่งให้กับพ่อค้าขายแป้งแล้วนะครับพวกเขาแต่ละคนเนี่ยก็โดนจับไปทรมานแล้วก็นั่งยางสดให้แบบเป็นไก่ย่างถูกเผากันเลยทีเดียวละครับผมก่อนที่พอเขาโดนย่างสดแล้วมันเหลือแต่ขี้เถ้ากระดูกใช่ไหมมันก็จะมีการนำเอาขี้เถ้ากระดูกเหล่านั้นเนี่ย มาบดบดบดเป็นผงนะครับแล้วก็เอาไปใส่ห่อพลาสติกหลังจากนั้นก็เอาไปลอยน้ำกันให้มันไม่ได้มีหลักฐานอะไรได้หลงเหลือกันอยู่เลย ซึ่งในตอนแรกที่มันมีทฤษฎีซึ่งได้กล่าวหาตำรวจเกิดขึ้นมาแบบนี้นะครับก็แน่นอนสิครับว่าเหล่าพี่ๆโปลิสเนี่ย ก็ต้องออกมาปฏิเสธกันอย่างแน่นอนนะครับว่าแบบอะไรจะมากล่าวหาตำรวจแบบนี้ได้ยังไงตำรวจไม่รู้เรื่องอะไรเลยและตำรวจจะไปร่วมมือกับพวกพ่อค้าแป้งเพื่ออะไรกันใช่ไหมล่ะครับแต่ถ้าว่าในเวลาต่อมานะครับผมมันก็เหมือนกับจะมีคนที่เขาได้ไปขุดคุยหลักฐานซึ่งออกมาหักหน้าตำรวจนะครับก็คือเขาไปพบกับพวกลานเผาที่บอกว่าพวกมาเฟียขายแป้งเนี่ยได้จับเด็กๆมาเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านนะครับผมซึ่งถึงแม้มาเฟียเหล่านั้นจะมีการเก็บเถ้าถ่านอะไรไปลอยในน้ำกันเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าว่าพวกเถ้าถ่านอะไรบางส่วนเนี่ยมันก็ยังมีหลงเหลืออยู่บนเศษดินใช่ไหมและจาก DNA ที่พวกเขาได้เอาเถ้าถ่านเหล่านั้นไปตรวจสอบนะครับก็ระบุตัวตนได้ว่ามันเป็น DNA ของ 3 ในกว่า 40 คนของนักเรียนที่ได้หายตัวไปนะครับก็คือทำไมกันล่ะถ้าหากตำรวจไม่ได้เอากลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ไปส่งให้กับพวกพ่อค้าขายแป้งนะครับแล้วเขาจะไปจบลงเอยด้วยการโดนพ่อค้าขายแป้งเหล่านั้นได้โดนจับมาเผากันได้ยังไงใช่ไหม ตำรวจในตอนนั้นเองเนี่ยก็เลยมีการออกมาบอกว่าอ๋อ ก็พวกกลุ่มนักเรียนกลุ่มนั้นน่ะอาจจะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นกลุ่มแก๊งคู่แข่งของพวกพ่อค้าขายแป้งอะไรแบบนี้ไงพวกพ่อค้าขายแป้งเนี่ยก็เลยได้มารวบรถเมล์ไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เอานักเรียนนักศึกษาเราเนี่ยไปกดปุ่มชัตดาวน์กันหมดเลยหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าวิทยาลัยของนักศึกษาครูนั้นเนี่ยได้ไปทำเรื่องอะไรให้ไม่ถูกใจกลุ่มพ่อค้าขายแป้งก็คืออาจจะไม่จ่ายส่วยค่าคุ้มครองอะไรให้พวกพ่อค้าขายแป้งเหล่านั้นเนี่ยก็เลยได้มาลงมือล้างแค้นกับนักเรียนยังไงล่ะซึ่งเมื่อหลังจากตำรวจได้แถลงเรื่องราวอะไรแบบนี้เสร็จนะครับผู้คนต่างๆเนี่ยก็ถึงกับออกมาเหลือกตามองบนกันเลยครับแล้วก็บอกว่า come on ไอเหตุผลที่พูดมาเนี่ยมันช่างดูไม่สมเหตุสมผลอย่างยิ่งนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้าหากโรงเรียนไปมีเรื่องอะไรในการติดค่าคุ้มครองจากพวกกลุ่มพ่อค้าขายแป้งเนี่ยนะแล้วทำไมพ่อค้าขายแป้งไม่ไปเล่นงานโรงเรียนเลยล่ะทำไมจะต้องมาเล่นงานกับกลุ่มเด็กๆที่มีจำนวนเยอะประมาณแค่1ใน10ของโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับและ2ถึงแม้ว่าในตอนนั้นตำรวจจะพยายามออกมาบอกปัดว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยตำรวจไม่ได้มีสิ่งอะไรเกี่ยวข้องเลยนะคือมันจะเป็นการที่พวกพ่อค้าขายแป้งเนี่ยก็ได้มาลักพาตัวนักเรียนไปโดยตรงมากกว่าแต่เราก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าจากหลักฐานในการให้ปากคำของคนที่เขาได้รอดชีวิตออกมาเนี่ยเขาก็บอกอย่างตรงๆเลยว่าตำรวจเนี่ยแหละเป็นคนที่ได้ไปปิดกั้นทางของพวกเขาแล้วก็ได้เป็นกลุ่มคนที่มาปะทะกับนักเรียนนะครับผมคือมันก็เป็นการยืนยันได้นะว่าตำรวจนะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่แล้วไหนยังจะมีเรื่องของทหารเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับผมชาวบ้านชาวช่องเนี่ยก็เลยเริ่มคิดกันไปแล้วว่าหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่ชาวเมืองยังไม่ทราบซ่อนอยู่หรือเปล่าแล้วประเด็นก็คือในเวลาต่อมาที่เหมือนกับมีพวกนักข่าวอะไรเนี่ยเขาจะออกมาเปิดเผยเปิดแชร์เรื่องนี้นะครับ อยู่ๆพวกนักข่าวเหล่านั้นเนี่ยก็โดนถูกกดปุ่มชัตดาวน์กันไปตามๆกันหมดเลยครับคือมันจะเป็นเรื่องราวอะไรที่แปลกประหลาดมากเลยใช่ไหมครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เราได้เข้ามาสู่ทฤษฎีต่อมาครับว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่เบื้องหลังของเรื่องนี้เนี่ยมันจะมีคนใหญ่คนโตของบ้านเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องครับอย่างเช่นนายกเทศมนตรีของเมืองดังกล่าวกับภรรยาของท่านนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไอ้ช่วงเวลาเดียวกันกับที่เหตุการณ์ดังกล่าวมันได้เกิดขึ้นเนี่ยนะ มันก็จะไปคาบเกี่ยวกับช่วงเวลาในการหาเสียงหรือว่าการดำเนินงานอะไรของภรรยาท่านนายกอยู่นะครับผม ซึ่งไอ้ตอนนั้นเองมันก็เหมือนกับจะมีข่าวลือเสียหายๆเกี่ยวกับทั้งสองท่านนี้อยู่และทั้งสองท่านเนี่ยก็รู้สึกกลัวว่าไอ้การแห่มาประท้วงครั้งนี้ของนักเรียนเนี่ยมันจะยิ่งเป็นการไปขัดขวางผลประโยชน์อะไรของท่านทางการเมืองเข้ามาอีก ทั้งท่านนายกแล้วก็ภรรยานะครับก็เลยได้สั่งเก็บพวกนักเรียนเหล่านี้ให้หมดไปเลยซึ่งมันก็มีความดูน่าจะเป็นไปได้อยู่นะเพราะไม่งั้นทั้งตำรวจและทหารอะไรเนี่ยเขาจะมาใช้ความรุนแรงเกินเหตุแบบนี้กับนักเรียนทำไมใช่ไหมครับถ้าหากไม่มีคนจากเบื้องบนสั่งมานอกจากนั้นเองไอ้กลุ่มนักข่าวต่างๆที่ได้โดนปิดปากไปอีกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเบื้องบนสั่งเก็บมาอีกหรือเปล่านะครับผมเพราะในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ได้สนับสนุนทฤษฎีนี้ได้เกิดขึ้นมาด้วยนะครับผมก็คือ อยู่ๆทั้งนายกและเมียของท่านเนี่ยก็ได้หลบหนีออกจากเมืองที่ในเวลาต่อมาเขาก็ไปโดนจับมาได้แล้วแบบเขาจะหนีออกไปทำไมถ้าหากเขาไม่ได้ทำผิดเรื่องนี้ใช่ไหมครับผมแต่อันนี้เองเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าความจริงมันจะเป็นยังไงหากแต่เรามาดูกันกับอีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดกันดีกว่าครับนั่นก็คือทฤษฎีว่าจริงๆแล้วไอ้ใต้ท้องรถเมล์คันดังกล่าวที่พวกเหล่านักเรียนได้ฉกเดินทางไปประท้วงวันนั้นนะครับ มันอาจจะเป็นรถเมล์ที่พวก กลุ่มพ่อค้าขายแป้งนะครับเขาแอบซ่อนแป้งเอาไว้อยู่ใต้รถเมล์ไว้จำนวนมากนะเพื่อจะไปขนส่งอะไรในกิจการค้าแป้งของพวกเขานะครับผมแต่เผอิญว่าไอ้นักเรียนกลุ่มนั้นเนี่ยก็ดันมาฉกรถเมล์คันนั้นไปพอดีไงแล้วก็เอาแป้งมูลค่ากว่าหลายล้านของพวกเขาไปเลยซึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยก็แน่นอนสิครับว่าเหล่ากลุ่มพ่อค้าขายแป้งก็ต้องหัวร้อนไม่ยอมกันอย่างแน่นอนนะครับผมพวกเขาเนี่ยก็อาจจะปลอมแปลงตัวเป็นพวกตำรวจหรือว่าพวกทหารอะไรที่อยู่ในเครื่องแบบของรัฐบาลหรือเปล่าแล้วก็จะไปหลอกตามล่ากลุ่มนักศึกษาเหล่านั้นกลับมานะครับประมาณว่าเฮ้ยเอาแป้งค่าคืนมาอะไรแบบนั้นหรือเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นตำรวจจริงๆก็ได้เลยนะที่ได้ไปร่วมมือกับกลุ่มพ่อค้าขายแป้งแล้วก็ไปลักพาตัวเอาเด็กๆเนี่ยไปให้กับกลุ่มพ่อค้าขายแป้งนะครับซึ่งถ้าหากใครถามว่าอ้าวเอ๊ะแล้วแอดทำไมตำรวจถึงไปเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มพ่อค้าขายแป้งได้นะครับแอดก็ต้องบอกว่า Welcome to Mexico ครับผมเพราะว่าเรื่องราวอะไรที่แบบตำรวจเขารับใต้โต๊ะมาจากกลุ่มพ่อค้าขายแป้งเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ธรรมดาได้เกิดขึ้นในเม็กซิโกอยู่ปกติจิตนะครับผม แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับคำตอบของไอ้เรื่องนี้ว่านักเรียน 43 คนนั้นเขาได้หายไปไหนเนี่ย มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่เลยจนถึงทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครทราบอย่างแน่แท้ด้วยครับว่า จริงๆ แล้วไอการที่นักศึกษา 43 คนซึ่งได้ถูกลักพาตัวไปเนี่ยเขาโดนเอาไปเผาหมดจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถรับรู้ได้จริง ๆ นะครับผม แต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครมีเรื่องอะไรลึกลับอยากจะให้แอดเอามาเล่าแบบนี้อีกแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อหรือใครที่มี fan art นะครับ ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมแอดตอบช้าหน่อยเนอะแต่ตอบชัวร์แน่นอนนะครับผม และสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย